สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง MCDP ชุมพรชาแนลนะคะวันนี้มาพบกับเอและเ h อ r ์รีนะคะอีพีนี้เป็นอีพีแรกของพวกเราพวกเราขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะวันนี้เราจะมานําเสนออุปกรณ์การเรียนภาษาไทยและภาษาเมียนม,ม่านะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะมิงลาวเชนดินเนกาโร่ MCDP ชุมพรพนิการในปีนนส์นีบาเชนดินเนอปเด็ MCDP ชุมพรดินเน เฉลี่เน่เอมเจ้าหน้าปีสีนี้เโกช้เวลาเกาคุยมาลูกยังเป็นประมาณเชินสิ่งที่สุดสายอ่างกล่องใส่ดินสอกล่องใส่ดินสอเตะแค่ดัมบูค่ดัมบูสองไม้บรรทัดไม้บรรทัดเนตปีเดะเปดะ สามกระเป๋านักเรียนกระเป๋านักเรียนตงจังตาเหลวเอ็กตงจังตาเหลวเอ็กสี่ปากกาปากกาเลเมนต์นะเมนต์นะห้าสีสีสงาอายาวอายาวหก ยางลบยางลบเชา่าเคเพยียเคเพยียเจ็ดสมุดสมุดคนเน่สาเอสาเอแปดดินสอดินสอชิเคเดนเคเดนและเก้ากบเหลาดินสอกบเ เราดินสอปีโดโกเคเดนชุนเซเคเดนชุนเซก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษในนาทีนี้ด้วยนะคะดีเนตลาเต็มเบรดาด้วย์มาเนายชินตามมาบาร์เรคุณไปบาร์เชนดีเนตเตมเบรดาด้วย์ที่ชูปิอัจโจเปบาร์เดลุทีมาเรชกีซูทีมาเรช